เบื่อช่วงนี้ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ จริงสิออกไปเดินเล่นหาเพื่อนใหม่ดีกว่า แต่ก็ขี้เกียจเดินอ่ะ รู้แล้วควรทำยังไงดี เราจะท่อนล่างเอาไปเดินเล่นหาเพื่อนใหม่มาซะ การเดินเล่นนี่มันง่ายจริงๆ
อ๋อขอโทษที What the fuck นี่มันอะไรกันเนี่ย อยากจะให้ตามไปงั้นเหรอ จะบ้าหรือไง ใครจะไปตามสิ่งมีชีวิตน่าสงสัยแบบนี้วะ แก ไอสิ่งมีชีวิตบัดซบกลับมานี่นะ
สัมผัสได้แล้วเพื่อนใหม่กำลังใกล้เข้ามาแล้ว
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
คือล่างวัชชา ว่าไงเพื่อนใหม่ยินดีได้ลูก แล้วจะมาต่อยกันทำไมเนี่ย
ก็ท่อนล่างของแกไม่ใช่เหรอที่เป็นคนเริ่มก่อนน่ะ
เดี๋ยวนะนายคือเชนช่อง Afterverse นี่
รู้จักเราด้วยเหรอ
ต้องรู้จักสินายคือคนที่ชอบคุยกับตัวเองใช่ไหม
คือเอาจริงๆแล้วเรียกว่าคุยกับตัวเองในโลกคู่ขนานมันน่าจะโอเคกว่านะ
ทำไมอ่ะมันก็คือคุยกับตัวเองไม่ใช่เหรอ
คือมัน ช่างมันเถอะ
นี่สอนฉันบ้างสิฉันอยากลองคุยกับตัวเองบ้างอ่ะ
มันก็ได้อยู่หรอกนะแต่สิ่งที่ควรรู้ไว้ก็คือคนในมิติคู่ขนานน่ะมันจะมีความแตกต่างจากตัวเราเองไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
ยังไงก็ได้แค่อยากคุยกับคนหน้าตาดีอ่ะพอดีแถวนี้ไม่มีเลยถ้าไม่ใช่ตัวฉันเองอ่ะ
แกนี่มันหลงตัวเองสุดๆไปเลยนะ
อุ๊ยเขิน
ถ้างั้นจะเริ่มทีละตัวแล้วกันนะ
ว่าไงหลามโดสุดหล่อจากมิติอื่นว่าไงเช่นกันหลามโดสุดหล่อจากมิติหลัก
เอออะไรกันล่ะเนี่ยทำไมมันเหมือนกันเดะเลยวะ
ไม่เหมือนนะพวกเราแตกต่างกันจะตายนั่นสิเชนมองไม่ออกเหรอนี่ไงดูสิจำนวนเหงือกของพวกเราไม่เท่ากันเห็นไหม
แบบนี้ก็ได้เหรอ
มีตัวละเพิ่มแล้วสนุกดีจังนั่นสิอยากเจออีกเอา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 อีก
ได้เลยได้เลยได้ตามคำขอ
ดูสิหลามโดเวอร์ชัน Roblox
<laughs> พอเป็นตัวเหลี่ยมๆนี่ก็ดูตลกดีนะ
ว้าวหลามโดโอชิ
แบบเวอร์ชั่นผู้หญิงเราก็มีนะชื่อเจนอะ
ไอ้นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ตัวนี้เสียงดูประหลาดประหลาดนะ
อ๋อเสียงตัวประกอบในช่องเราเองละฟังแล้วปวดหัวชะมัดยิงมาทิ้งเลยละกัน
เอาล่ะเราว่าพอแค่นี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่ามีมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะ
ถ้ามีมากกว่านี้มันจะทำไมเหรอ B1 มันก็จะสนุกขึ้นกว่านี้ยังไงล่ะ B2 ได้เวลาเป็นโจรแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกัน
วู้หลามโดเต็มเลยไปกองโลกกันดีกว่า
แย่แล้วแบบนี้แย่แน่ๆเลย
นี่มันเรื่องเชี่ยอะไรกันวะเนี่ย
เสียงนี่มันแกคือตัวประกอบของช่องนี้ใช่ไหม
แกเป็นใครอย่ามาปากเสียแถวนี้นะ
เอาเป็นว่าคุยกันทีหลังนะตอนนี้พวกเรามีปัญหาที่จะต้องแก้กันก่อน
<laughs>
เออ มีไอ้หลามโดหลายตัวก็ดูเป็นปัญหาจริงๆแหละ แต่ปล่อยไว้ก็ได้นะชินแล้ว
ไม่นะไม่ได้นะ การปล่อยให้มีตัวเราเองจากมิติคู่ขนานมากเกินไป มันจะทำให้ระบบ multiverse ปั่นป่วน และในกรณีที่เลวร้ายที่สุดมันจะเกิด incursion ทำให้โลกล่มสลายได้เลยนะเว้ย
เออ ฟังดูเลวร้ายแบบนี้ต้องรีบกำจัดไอ้เจ้าหลามโดสินะ
ก็ใช่แหละ แต่ดูจำนวนหมอนั่นตอนนี้สิ แล้วจะทำยังไงล่ะ
ฮัลโหลคุณแม่ครับ ไอ้หลามโดทำตัวมีปัญหาครับ
ปัญหาเคลียร์
ว้าวนายนี่มันเก่งจริงๆ จัดการปัญหาได้อย่างเฉียบแหลมมาก
อันที่จริงปัญหาก็ยังไม่หมดหรอกนะ เพราะถึงแม้ว่าไอ้เจ้าหลามโดจะเป็นตัวปัญหาก็จริง
แต่คนที่ก่อปัญหาเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นก็คือแกนั่นแหละ รีบออกไปซะถ้าจะไม่อยากโดนเผาให้กลายเป็นจุนแล้วก็ รักหลามโดกดไลค์รักเพื่อนเฮกดแชร์รักคุณแม่กด sub รักก็จิกดเลี้ยง รักกันมากขอบคุณ กด Super Thanks หน่อยสิ